สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ข่าวดีทัพช้างศึกนะครับเจ้าเช็คสุภโชค ซาเลเดียน comeback ซ้อมกับซัปโปโรแล้วนะฮะ สิ้นสุดการรอคอยนะครับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติได้กลับมาลงฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับคอนซาโดเรซัปโปโรได้แล้ว แฟนบอลชาวไทยและ คอนซาโดเรซัปโปโรได้รับข่าวดีกันทั่วหน้านะครับเมื่อเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติดาวเตะตัวเก่งของเจ้าชาวไทย สามารถสละอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในลีกญี่ปุ่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ภาพที่แฟนบอลรอคอยกันเลยทีเดียว หลังจากที่เช็คคุงต้องหายหน้าหายตาไปจากสนามนานนับเดือนเพื่อพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่รบกวนซึ่งอาการบาดเจ็บดังกล่าวส่งผลให้เขาพลาดโอกาสสำคัญในการลงสนามรับใช้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียคัพรอบคัดเลือกที่ผ่านมาอย่างน่าเสียดายการเข้ามาสู่สนามซ้อมครั้งนี้ถือว่าเป็นสัญญาณบวกอย่างยิ่งยวดไม่ใช่แค่สำหรับสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรที่จะได้กำลังสำคัญกลับมาช่วยทีม ลุ้นอันดับในศึกเจลีก 2 แต่ยังเป็นข่าวดีสำหรับทีมชาติไทยของเราที่จะมีขุนพลกำลังสำคัญพร้อมเป็นตัวเลือกสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในอนาคต ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าเช็คสุภโชคจะสามารถเรียกความฟิตกลับมาสมบูรณ์แบบเต็ม 100% และกลับมาลงสนามโชว์เพลงแข้งให้แฟนๆได้เห็นอีกครั้งเมื่อไหร่นะฮะ ปรากฏการณ์ไทยลีกบุรีรัมย์สร้างประวัติศาสตร์คว้า2พี่น้องชู จากสนามหลังบ้านสู่ปราสาทสีฟ้า ดิวประวัติศาสตร์นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดตัว2พี่น้องสายเลือดออสเตรีย ปีเตอร์ชูและโรเบิร์ตชู สเตรียมการฟุตบอลไทยปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสร้างดีลสุดฮือฮาและน่าประทับใจเปิดตัว2พี่น้องสายเลือดออสเตรีย ปีเตอร์ชูและโรเบิร์ตชูเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเพื่อเตรียมสู้ศึกในฤดูกาลใหม่ ไฮไลท์สำคัญของดีลนี้ก็คือการที่ทั้งคู่จะได้ลงเล่นในฟุตบอลอาชีพสีเสื้อสโมสรเดียวกันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขานับเป็นการสานฝันจากสนามหญ้าหลังบ้านที่เคยวิ่งไล่เตะฟุตบอลด้วยกันในวัยเด็กก้าวสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ผ่านสมรภูมิยุโรปมาอย่างโชกโชนและในที่สุดก็ได้โคจรมาพบกันในถิ่นช้างอารีนา โดยปีเตอร์ชูน้องชายจะเข้ามาบัญชาเกมในตำแหน่งกองกลางสำคัญขณะที่พี่ชายอย่างโรเบิร์ตชูเป็นผู้เล่นสารพัดประโยชน์แนวรุกที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้ากองกลางตัวรุก การประสานงานของสองพี่น้องชูจะเข้าใจกันเป็นอย่างดีมาตั้งแต่เด็กจะกลายเป็นมิติใหม่ในเกมรุกที่น่าจับตามองอย่างยิ่งและถือเป็นการเสริมทัพที่น่าตื่นเต้นของบุรีรัมย์ในการเดินหน้าไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงแฟนบอลปราสาทสายฟ้าเตรียมชมการเล่นร่วมกันของทั้งคู่ได้เลยเดือดแน่นอน ไร้เทียมทานเปิดสถิติออสมาลอตพาทีมปราสาทสายฟ้ากว่า 4 แชมป์ต่อย้ำ DNA บราซิเลียน โคตรกุนซือออสมาลอตนะครับสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่คุมทัพปราสาทสายฟ้าคว้าแชมป์ได้ถึง 4 รายการ ต้องบอกว่านี่คือยุคทองที่แท้จริงนะครับเปิดสถิติความสำเร็จอันน่าทึ่งของออสมาลอตกุนซือชาวบราซิลที่เข้ามายกระดับบุรีรัมย์จนกลายเป็นทีมที่ยากจะหาใครต่อก่อนพร้อมพาทัพปราสาทสายฟ้าเดินหน้ากวาดแชมป์เป็นว่าเล่นสร้างความสุขให้กับแฟนบอลซ็อกกราวอย่างทั่วหน้า ผลงานของออสมาลอตนั้นถูกจารึกไว้ด้วยตัวเลขที่น่าประทับใจและชัดเจนที่สุดนั่นก็คือการพาทีมประสบความสำเร็จด้วยถ้วยรางวัลมาครอบครองได้ถึง 4 แชมป์ เมื่อเจาะลึกลงไปในรายละเอียดสถิติการคุมทีมยิ่งเห็นได้ชัดถึงความยอดเยี่ยม คุมทีมทั้งหมด 61 เกม ชัยชนะ 42 นัดเสมอ 11 นัดพ่ายแพ้ 8 นัด จากตัวเลขดังกล่าวปฏิเสธไม่ได้เลยว่าออสมาลอตได้เข้ามาสร้างมาตรฐานใหม่ที่สูงลิ่วให้กับทีมบุรีรัมย์และเป็นการตอกย้ำทฤษฎีที่แฟนบอลบุรีรัมย์รู้กันดีว่า DNA บราซิเลียนไม่ว่าจะเป็นตัวโค้ชหรือนักเตะคือสูตรสำเร็จที่ลงตัวและทรงประสิทธิภาพที่สุดสำหรับสโมสรแห่งนี้อย่างแท้จริง สมดีกรีแข้งเทพเขาสิทธิ์นะครับโชว์ฟิตเต็มสูบที่เซอร์เบียลั่นพร้อมเต็มร้อยลุยปรีซีซั่นกับบุรีรัมย์ สุดยอดมืออาชีพกำลังเขาสิทธิ์มิดฟิลด์คนสำคัญของบุรีรัมย์ไม่ปล่อยเวลาให้ว่างโดยเปล่าประโยชน์เขาเข้ายิมซ้อมร่างกายอย่างหนักแม้อยู่ในช่วงพักร้อนนี่คือมาตรฐานของนักเตะอาชีพระดับท็อปแม้จะอยู่ในช่วงพักฤดูกาลและได้โอกาสบินกลับไปเยี่ยมครอบครัวอย่างอบอุ่นที่ประเทศเซอร์เบียแต่โกรันเขาสิทธิ์กองกลางไดนาโมคนสำคัญของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ก็ไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่าแม้แต่วินาทีเดียว ล่าสุดนะครับเกาสิทธิ์ได้แสดงถึงความเป็นมืออาชีพและวินัยอันยอดเยี่ยมโดยการโพสต์ภาพการฝึกซ้อมในโรงยิม เผยให้เห็นสภาพร่างกายที่ยังคงฟิตสมบูรณ์แข็งแกร่ง เป็นการยืนยันว่าเขายังคงรักษาสภาพความฟิตอย่างสม่ำเสมอเพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมสมบูรณ์ ที่สุดก่อนที่จะเดินทางมาร่วมฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับเพื่อนร่วมทีมการกระทำดังกล่าวสะท้อนเห็นถึงความทุ่มเทและความกระหายในชัยชนะของมิดฟิลด์ชาวเซอร์เบียรายนี้เป็นอย่างดีและถือเป็นสัญญาณอันยอดเยี่ยมสำหรับแฟนบอลปราสาทสายฟ้าที่จะเห็นคีย์แมนคนสำคัญกลับมาบัญชาเกมในแดนกลางด้วยสภาพร่างกายที่พร้อมเต็มร้อย เพื่อพาทีมไล่ล่าความสำเร็จอีกครั้งในฤดูกาล 2005-06 ที่กำลังจะมาถึงนี้อย่างแน่นอนนะฮะ ก็รอดูว่าจะได้ต่อสัญญาฉบับใหม่หรือไม่ อายุเป็นเพียงตัวเลขกิลเบโตมาเชนาในวัย 41 ปีนะครับกดแฮตทริกพาลาสีสไลคว้าแชมป์เลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 2 ตำนานคืนชีพกิลเบโตมาเชนานะครับอดีตนักเตะบุรีรัมย์และอดีตคู่หูของดิโก้ซานโตสมัยชุด 3 แชมป์บุรีรัมย์กลับมาสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งนะฮะใครว่าอายุ 41 จะหมดไฟ ต้องไม่ใช่สำหรับกิลเบโตมาเชนาอดีตยอดเยี่ยมยิงระดับตำนานของบุรีรัมย์ที่ได้พิสูจน์ให้แฟนบอลชาวไทยได้เห็นอีกครั้งว่ากาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเขาได้หลังระเบิดฟอร์มสุดยอดระดับเดอะแบกพาทีมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ล่าสุดนะครับในเกมสำคัญมาเซนาในวัย 41 ปีได้สร้างความตกตะลึงกับแฟนบอลทั้งสนามด้วยการสวมบทฮีโร่กดแฮตทริก 3 ลูกสุดคมช่วยสโมสรราศีสไลยูไนเต็ดบุกไปชนะทีมแกร่งอย่างสงขลา FC ถึงถิ่นด้วยสกอร์ขาดลอย 4-1 ผลงานอันน่าทึ่งนี้ไม่เพียงแต่จะเป็น 3 แต้มสำคัญแต่ยังส่งผลให้ราศีสไลยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีก 3 ประจำฤดูกาลนี้มาครอบครองได้อย่างยิ่งใหญ่พร้อมการันตีตั๋วเลื่อนชั้นขึ้นไปโลดแล่นในศึกไทยลีก 2 ในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จนับเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของยอดนักเตะที่กาลเวลาไม่สามารถพรากสัญชาตญาณดาวยิงไปจากเขาได้และแฟนบอลชาวไทยจะได้เห็นฝีเท้าของตำนานผู้นี้ต่อไปในลีกที่สูงขึ้นใน ฤดูกาลหน้า โคตรสุดเลยทีเดียวนะฮะสุดยอดอีหลี ด่วนซิโก้พูดถึงธีราทรบุญมาทันหลังหลุดโผทีมชาติไทยยุคอิชิอิ หลังเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สำหรับแฟนบอลหลังทีมชาติไทยศึกเอเชียคัพ 2017 ที่ต้องพบกับความพ่ายแพ้ต่อเติร์กมินิสถานไปนะครับ 3-1 โดยซึ่งไม่มีชื่อของธีราทรบุญมาทันนักเตะตัวเก่าในวัย 35 ปีโดยมาซาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยเป็นผู้ตัดสินใจไม่ใส่ชื่อแบ็กซ้ายตัวท็อปเบอร์หนึ่งของเมืองไทยทั้งที่ทีมชาติไทยชุดดังกล่าวกำลังเผชิญกับปัญหาตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นอย่างมากซึ่งนำไปสู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าควรมีนักเตะประสบการณ์สูงในทีมด้วย ล่าสุดซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตยอดกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นผ่านโลกโซเชียลมีเดียว่าเขายังคงเชื่อมั่นในฝีเท้าของธีราทรพร้อมลงรูปคู่กันในงานเฉลิมฉลองเกม FC ออนไลน์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าจนวันนี้พี่ก็ยังเชื่อว่าอุ้มยังคงเป็นกำลังสำคัญของชาติ ตอนนี้ธีราทรยังไม่เคยประกาศเลิกเล่นทีมชาติเลยนะฮะโดยเฉพาะรายการใหญ่เช่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหรือเอเชียคัพเพียงแต่ประกาศว่าจะไม่เล่นรายการอาเซียนคัพเท่านั้นนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 23 มิถุนายน